แสดงละครนอก เรื่องพระอภัยมณี ตอนเพลงปี่พิฆาต นิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณี ของพระยาศรีสุนทรโวหาร หรือสุนทรภู่ นับเป็นสุดยอดของกลอนนิทานในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จึงนิยมนำมาจัดการแสดงละครนอก ด้วยเนื้อหาที่สนุกสนานและเชิงจินตนาการ ละครนอกเรื่องพระอภัยมณี ตอนเพลงปี่พิฆาต เนื้อเรื่องย่อกล่าวถึง เมื่อพระอภัยมณีได้หนีนางผีเสื้อสมุทรสำเร็จแล้ว จึงมุ่งหน้าไปขึ้นเรือของท้าวศิรราช เมื่อเรือแตก นางผีเสื้อสมุทรออกอาละวาด จึงทำให้พระอภัยมณีได้นำวิชาเพลงปี่ที่ตนเองได้ศึกษาเล่าเรียนมา ได้นำมาเป่าเพื่อสังหารนางผีเสื้อสมุทร ซึ่งเนื้อหาในตอนนี้จะเห็นถึงบทบาทของนางผีเสื้อสมุทรเป็นการใช้อารมณ์เพื่อสื่อความหมายด้านท่ารำประกอบด้วย การแสดงออกถึงบทบาททางอารมณ์รัก อารมณ์เศร้า และความเจ็บปวดทรมานจากการถูกคนรักทำร้าย จนกระทั่งนางผีเสื้อสมุทรอกแตกตาย ผู้ถ่ายทอดท่ารำ คุณครูวัชนีเมสมาน ผู้แสดง นายฉัตรดนัยวารสิทธิ์
จะกล่าวถึงนางผีเสื้อ เอ๋ยเมื่อคราว นั้น
ไม่พายพันเอ่ยไปคูหา เอ่ยที่อาศัยเอ่ย
เที่ยวล่องน้ำดำผุด เอ๋ยสมุทร ไท
ให้พี่ไพรเอ่ยพูดปรายเอ่
ย
ย รายระวังเอ่ย
กลัวลูกยาสามี เอ๋ยจะหนี พ้น
เป็นกังวลเอ่ยมิได้สิ้นเอ่ยทวินวังเอ่ย
ครั้นเหนื่อยหนาวหาวอนเอ๋ยอ่อนกำลัง
เข้าหยุดยั้งเอ่ยลอยคว้างเอ่ยทางคงคาเอ่ยในวันเมื่อเรือแล่นออกจากเกาะ
ไม่เห็นเพราะโยคีมีค่า
ทำไมมันง่วงอย่างนี้วะ ช่วยอ่านมนต์ดลจิตเนื้อปิดใน
ขอหลับสักหนึ่งตื่นแล้วกันนะ
ตา
จนนาวาล่วงไป
จ๊ะ
ได้หลาย คืน
เอ้ย ต่อพี่พรายเอ้ยชายด่านอยู่ชั้นนอก เข้ามาบอกเหตุให้ จึงได้ เตือนเอ้ย
ข้าเห็นเรือสำเภาอ่ะ เรือสำเภา แล่นออกไปข้างนอกนั่นน่ะ เป็นเรื่องละ เฮ้ยต้องไปบอกนายหัวของเรา ใครว่า ใครมาแจ้งนายหัวดีกว่า แม่ ครับ แม่
อืม เฮ้ย อะไรวะ มาปลุกทำไมเนี่ย
พวกฉันออกไปลาดตระเวนตามที่หม่อมแม่สั่ง
แล้วยังไงต่อ
พวกฉันเห็น
เห็น
เรือเขาจะหัก
เรือ
เรือสำเภา
ฮะ เรือสำเภา
ใช่นู่นแล่นออกไปนู่น 3-4 วันแล้ว
แล้วทำไมพวกเองเพิ่งมาบอก
เอ้าก็บอกแม่หลับอยู่ฉันไม่กล้าปลุก
เฮ้ยพวกเองเนี่ยบอกช้าไม่รู้ไปถึงไหนแล้วเนี่ย ไปเลยเร็วๆเดี๋ยวตามไม่ทัน เฮ้ยพวกเองนี่นะ
ต่อพี่พรายชายดาเนออยู่ชั้นนอก
เลี้ยงเสียอาหารที่ฉันให้เสียจริง
เข้ามาบอกเหตุให้จึงได้ เตือน
ชะโงกชะแง แลเลงขยเยงยืน
กระทุ่มคลื่นลื่นไหล ไปทันที
มานี่พวกเอง เร็วๆตามมา เดี๋ยวจะตามพระไปไม่ทัน รีบมาเร็วเข้า
นางยักษ์เห็นเพ่นพ้นจะโจรจับ แล้วถอยทับกลัวฤทธิ์เสร็จ แพทย์ฝรั่งวางวิ่งเป็นสิงครีม
ถึงที่พระภัยได้ทำรอย
พี่เสือนางรำเรียก ริมบรรพต
พระทรงยศเยี่ยมพักมาสัก หน่อย
เสียดายให้น้องนี้ต้องคอย
นี่ลูกน้อยอยู่ไหน ไม่เห็น มา
ทูลกระหม่อมเพคะ ลงมาเถอะนะเพคะทูลกระหม่อม
ได้โปรดเถิดเจ้าพี่ อนิจจา ไม่เห็นเลยว่ารัก นั้นหนักหนา ซึ่งตามติดคิด ว่า พระเมตตา ตามประสา ผัวเมีย ไม่เสียกัน กลับสลัด ตัดรัก ว่ายักษ์ร้ายไม่กรำคลายกลัวเกลียด ทั้งเดียดฉัน อยู่กองแก้วพิสดาร ก็นานครันแต่สักวัน หนึ่งเดียว ไม่เลี้ยวแล ทั้งลูกเต้า เอาไว้ มิให้พบ พากันหลบ ลวงทาง มา แง น้ำพระทัย ไม่ เลี้ยง เป็นเคียงแท้ เพราะเพียงแต่ อะไร
ทูลกระหม่อมเพคะ ลงมาเถอะนะเพคะทูลกระหม่อม
บรรพชา เอ ยสถาพร
ไม่เพคะทูลกระหม่อม
ส่วนกุศล ให้ สุดา
ไม่เพคะทูลกระหม่อม น้องไม่เอานะเพคะทูลกระหม่อม
มารสี กลับไปอยู่ คูหา เ ใน วารี
ไม่
อย่าได้มี ห่วงใย
ไม่เพคะทูลกระหม่อม น้องไม่กลับนะเพคะ
อาลัยราน อันตัวของอาตมา กับสานุศิษย์
ทำไมเพคะทูลกระหม่อม
ก็ไม่คิด คืนประเทศ
ไม่ ไม่นะเพคะทูลกระหม่อม อย่านะเพคะ
เขตสถาน จะจำศีล ภาวนา สมาทาน หมายวิมาน เมืองสวรรค์
กระหม่อม
จนบรรลัย
ชะช่างอวดเอ้ยบวชเรียนเอ้ยเขียนก่อคอ หน้าหัวรอหน้าหัวรอหล่อลวงเอ้ยให้หลงลายหน้าหัวรอหน้าหัวรอหล่อลวงเอ้ยให้หลงลายเอาวันเอ้ยพันธุงเอ้ยนุ่งเปลือกไม้ อวดว่าได้อวดว่าได้บุญแรงเอ่ยจะแบ่งปันอวดว่าได้อวดว่าได้บุญแรงเอ่ยจะแบ่งปันไม่นับถือ เอ่ยหรือเสียเอ่ยนี่ผู้หญิงจะทอดทิ้งจะทอดทิ้งเมียไว้เอ่ยไม่เห็นหันจะทอดทิ้งจะทอดทิ้งเมียไว้เอ่ยไม่เห็นหันเร่งศึกหา มาจะได้เอ่ยไปด้วยกันอย่าเทศท่านอย่าเทศท่านโง่เง่าเอ่ยจะเอาตัวอย่าเทศท่านอย่าเทศท่านโง่เง่าเอ่ยจะเอาตัว
แล้วกู ร้องประกาศปีศาจร้าย
ทั้งพูดพรายพรังพร้อมเขาเล่า
ปีศาจแรงแรงศักดาดูน่ากลัว
นิมิตตัวตามเหตุฤทธิเออรอน
ทีนี้ล่ะ จะได้เห็นดีกันแน่คุณกระหม่อม
ฝ่ายพระองค์ ทรงเดช
ก่อนเข้าไว้นะ อย่าให้ใครหน้าไหน มันหนีออกไปได้เชียว
เกต กษัตริย์ จึงจบ
ตาดูให้ดี
หัด
อย่าให้ใครมันออกไปได้นะ เข้าใจไหม
อ ธิษฐาน
ลงมาเถอะนะเพคะทูลกระหม่อม
การกุศล เอ่ยแล้ววันทา ลาศีล เอ่
กลับไปกับเมียเถอะนะเพคะ
ยพระทศพล เอาเครื่อง ตน แต่ง องค์ อลงกา
กระหม่อม จะกลับไปกับหม่อมฉันแล้วใช่ไหมเพคะทูลกระหม่อม อุ้ย ผีเสื้อดีใจเสียจริง ทูลกระหม่อมจะกลับบ้านด้วยแล้วดูสิคะท่านผู้ชมอุ้ย ผีเสื้อดีใจ เองอะ จัดการ ให้ใครออกไม่ได้เข้าใจไหม แต่ว่า ฉันเนี่ยก็จะได้กลับบ้านแล้ว ฉันคิดถึงลูกมาก แกว่าไหม ว่าทูลกระหม่อมเนี่ยจะกลับไปกับฉันแล้วแกว่าฉันสวยยัง ฉันสวยหรือยัง ฉันต้องแต่งให้สวยก่อนที่ฉันจะได้กลับบ้านอุ้ยช่วยฉันดูสิช่วยฉันแต่งตัวสิ สวยยัง สวยแล้วใช่ไหม แกว่าไหมวะ เดี๋ยวฉันเนี่ย ก็จะได้กลับบ้านแล้ว ดูเอาละกัน เล่ห์เหลี่ยมผู้หญิงมันเป็นอย่างนี้นี่แหละ พวกเธอว่าไหม เดี๋ยวฉันเนี่ยก็จะได้กลับบ้านแล้ว ฉันสวยหรือยัง ตอบดังๆสิสวยหรือยัง อุ้ยผีเสื้อดีใจ ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ อุ้ย และแกว่า แฟนของฉันหล่อไหม อุ้ยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ อุ้ยดูสิ อะไรนะ ไหน อ้าวทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อมสึกแล้ว อุ้ยทูลกระหม่อมสึกแล้วยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะเพคะ ดูเอาละกันนะจ๊ะว่า สีกาหน้าไหน ก็ไม่สู้สีกาผีเสื้อหรอกนะจ๊ะ ดูเอาละกันนะจ๊ะว่าใครสวยไม่สวย
แล้วถือปี
ฉันกลับบ้านแล้วฉันดีใจ่
ที ท่าน
แกว่าทูลกระหม่อมจะกลับไปกับฉันไหม
อาจารย์ไท
ลูกฉันเสียจริง
ย แข็งพระทัย ออกจาก
ฉันจะได้กลับ
ชวาผา
ทูลกระหม่อมเพคะ
ขึ้นหยุดยั้ง นั่งแทน แผ่นศิลา ภาวนา
ทูลกระหม่อม
อาคม
กลับไปกับน้องเถอะนะเพคะทูลกระหม่อม หม่อมฉันคิดถึงลูกเสียจริงเพคะ
เปรียบลมปราณ
จะกลับกับฉันไหม แกสังเกตอะไรแกดูหน้าแกดูสงสัย ฮะ ทูลกระหม่อม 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 ไม่ต้องเป่าแล้วนะเพคะทูลกระหม่อม หม่อมฉันไม่อยากฟังนะเพคะทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อม
แล้วส่งเป่า ปี แก้ว ให้ แก้ว เสียง สอดสำเนียง นิ้วเอ ก เอ่ยวิเวก วาง
ทูลกระหม่อม
พวกโย คี
ทูลกระหม่อม
ปีศาง
ทำไมหม่อมฉันรู้สึกแปลกๆไหมคะทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อม ไม่ต้องเป่าแล้วนะเพคะ
ย ทั้งนางมาร ให้เสียวไส้ ซับ สาด เอ่ย ควาบ หัวใจ แต่เพลินฟัง นาง โยก จนโงก งก ลงหมอบ ฟุบ ส่วนศพ เอ่ยสลบ สลาย พอเสียง ปี ที่แหบ หายลงไป ก็ ขาดใจ ยักษ์ ร้าย เอ่ยถึงวายวาง
หยุดเป่าแล้วนะเพคะทูลกระหม่อมแก้ว เมียไม่ไหวแล้วนะเพคะ ทูลกระหม่อม หยุดเป่าเลยนะเพคะทูลกระหม่อม
เกิดมาช้าเลย